ดีจ้า วันนี้ย่ายูรย่างออกกำลังกายอีกก่อนพี่น้อง พุ้นละ ย่างจากเถียงนาย่ายูรไปเถียงนาหลานชายคือเก่าน่ะ ย่างไปเรื่อยๆ ออกกำลังกาย คันเต้นยอกๆ ก็ย้านถือโทรศัพท์ เย็นยอกแยกยอกแยก ย่างไปเรื่อยๆ พาลัดนี่ไป ลัดไปเฮือนนานี่แหละ โอ้ย ส่วนงัวน้องชาย ควายหลานชาย มาอยู่รวมนำกันแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย ลงไปนี่ล่ะ โอ้ย สมาคูสูงแท้ คันแท้สูงแท้เนาะ โอ้ย ลงไปจั่งใดเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องชมบรรยากาศ โอ้ย อุ๊ย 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 โอ้ โอ้ แล่นลง แล่นลงคันแท้นาพี่น้อง โอ้ บรรยากาศธรรมชาติบ้านๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอา บักถั่วคือกูดแท้เนาะบัดนี้ มันสิได้กินได้ตำย้อนบ่ล่ะ หลานชาย มื้อนี้ไป ทันได้ออกมาอยู่ตัวนี้ ถ้าเฮ็ดแนวกินให้ยายกินอยู่บ่จัก พาพี่พาน้องย่างชมวิวชมบรรยากาศ นับตามบ้านนอกบ้านนานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย สิมาจูดต่อเฟือง ดำเบิดแล้วล่ะนี่ ว่าแต่อย่าล้ม จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ก็เบิ่งไปจั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย ให้กำลังใจย่ายูร ให้กำลังใจกันและกันนี่เนาะพี่น้อง บ่มีแนวถ่ายให้เบิ่ง ออกกำลังกายก็ออก ย่างออกในทุ่งนา สิพาไปอ้อม ย่างอ้อม ฝั่งหนองน้ำสาธารณะของหมู่บ้านล่ะพี่น้อง บ่คือในเมืองเลย ในเมืองร้อยเอ็ดเพิ่นย่างแล่นอ้อมเบิ่งพระลานชัย ออกกำลังกาย แต่ว่าบ้านนอกบ้านนาก็นี่ล่ะ ย่างอ้อมฝั่งหนองน้ำสาธารณะนี่แหละพี่น้อง ย่างได้พอสามรอบบ่ดอกมื้อนี้ รอบเดียวก็สิสุดบ่ ตามประสาผู้เฒ่าล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เซาแล้วส่ำนี้ก็ได้ ย่างไปทางรอบหนองทางนี้มันสิย่างได้บ่เนาะพี่น้อง ก็น่ะลองย่างไปเบิ่งจักเทื่อ บ่ได้ย่างรอบทางนี้จักเทื่อพี่น้อง แต่ว่าเห็นพ่อใหญ่เฒ่าเพิ่นเอางัวออกมาทางนี้เรื่อยอยู่ มันย่างไปได้อยู่จักพี่น้อง ชมบรรยากาศตามธรรมชาติแหล้วเนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องย่างให้อ้อมเบิ่งมื้อนี้ สิอ้อมรอบหนองบ่มื้อนี้ แต่ว่าทางฝั่งนั้น หลานได้ไปเฮ็ดทางย่างบ่บุ มีแต่หนามเล็บแมว ก็เบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิวส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาก็จักสิพาเบิ่งหยัง โอ้ จก ยังจกลงลึกกว่าเก่าบัดนี้พุ้น จกนา พรวนดินไว้อย่างดีพี่น้องเอ้ย อ้อมหนอง อ้อมหนอง อ้อมหนองน้ำสาธารณะของหมู่บ้านจ้า ยามมื้อเช้ามันก็สวยก็สายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย รอให้แดดออกซั่นเด้พี่น้อง <laughs> ย่ายูน ย่างแต่เช้าแล้วก็หนาวสะบั้น แดดออกจั่งย่างได้ โอ้ย อ้อมบ่น้อ อ้อมบ่น้อ หนองน้ำ พี่พ่อน้องย่างหันรอบมันก็ได้ อ้อมจักเทื่อนี่ อ๋อ มีป่อง มีพอย่างได้อยู่ตัว หลานชายมาฟันออกถางออก พอได้ย่างอยู่ตัวพี่น้อง โอ้ย เหลื่อมตาแสงตะเว็น โอ้ ไกลอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ สั่นแท้ โอ้ย สั่นอยู่เด้อพี่น้อง น้องก็ได้ นี่บันไดลง โอ้ย บ่ได้เอาถุงมานำพี่น้อง บักกอกก็มีหน่วยอยู่ตัวนี้ โอ้ย เก็บบักกอกไปนำก่อนพี่น้อง นี่เด้ เห็นหน่วยหนึ่งอยู่ เอาล่ะ เก็บบักกอกก่อนพี่น้อง ไปใส่ตำบักหุ่ง ใส่ป่นกุ้งก่อนพี่น้อง ใส่ป่นปลาป่นกุ้งก่อน ใส่ละคือหล่นหน่อยแท้ คือบ่มี ทางที่มีบ่ เห็นสองหน่วยหนึ่งพี่น้อง <laughs> บักกอก มีคนมาเก็บแต่เช้าก่อนแล้วบ่จัก เห็นสองหน่วย สองหน่วย โอ้ย หน่วยหนึ่ง โอ้ย สามหน่วยอยู่ตัวพี่น้อง กอกสามหน่วยอยู่พี่น้อง หาเบิ่งอีกคักๆ ก่อน มันลงในป่าบ่ วนไปวนมาก็มีสามหน่วยนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ สามหน่วยพี่น้อง บ่ได้ย่างอ้อมมาทางนี้จักเทื่อ ใส่ละต้น โอ้ พุ้น โอ้ หล่นลงซื่อพี้อีกเด้อ ง่ามันอยู่พี้แม่เนาะพี่น้อง สิหล่นลงพี้จ้ะ นั่น แม่นอีหลี โอ้ย ว่าอยู่ มันแหงนขึ้นง่ากอกจักเทื่อ ส่ำนี้แหละ พาพี่น้องย่างรอบคูสระคูหนองน้ำสาธารณะก่อนพี่น้อง ได้สี่หน่วยพี่น้อง <laughs> กอกสี่หน่วยตัว โอ้ย เสียงเซาพี่น้องเอ้ย <laughs> ย่างแหน่ก็เซาโลด โอ้ย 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 คันไกลแฮงก็สิได้ตัด เออ เออ เอา นั่น เห็นบ่ โอ้ย หม่องหั้นคือว่าเป็นตะมนไปเลย โอ้ย มันมาเป็นจั่งซั้น ป่าสะมารกแท้เนาะพี่น้องเอ้ย สิฮอดไสเนาะพี่น้องเอ้ย ย่างไปเรื่อยๆ ก่อน บัวแดงก็อยู่พุ้น อยู่กลางสระพุ้นพี่น้อง ไปดีจ้ะ คันบ่ฮอดง่าย ย่ายูนก็สิเฮ็ดเป็นสองคลิปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ หม่องนี้คือป่าแต่เป็นตาย่างไปอยู่ <laughs> หยุดคลิปในป่าในดงบ่พี่น้อง จั่งเอาคลิปสองต่อไปอีก อ้อมรอบพุ้นฮอดเถียงนาพอดีตัวคลิปที่สอง หยุดกลางป่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ก็เบิ่งให้ ให้กำลังใจย่ายูนแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามให้ย่ายูนนำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายตามประสาบ้านนอกบ้านนานี่แหละพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ